สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานจะมาแสดงวิธีการเชิญ User ท่านอื่น เข้ามาใช้งานในระบบ SMEMove รวมถึงการจัดการสิทธิ์ของ User ท่านนั้น ขั้นตอนแรกเลยคือให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูตั้งค่า สิทธิผู้ใช้งาน โดยค่าเริ่มต้นของระบบนั้นจะมีบทบาทหรือตำแหน่งให้อยู่แล้ว ผู้ใช้งานสามารถเพิ่ม User ท่านอื่นเข้าสู่ระบบได้เลย แต่หากยังไม่มีบทบาทหรือตำแหน่งที่กิจการของท่านต้องการ ท่านสามารถกดคำว่าเพิ่มใหม่ สร้างบทบาท จากนั้นทำการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงของบทบาทนั้นๆ ตามตัวอย่างของทีมงานได้เลยนะครับ หากผู้ใช้งานต้องการให้ User ท่านนั้นแค่เห็นเมนูนี้อย่างเดียว ไม่สามารถแก้ไขอนุมัติหรือลบได้ ให้เปิดสิทธิ์การมองเห็นแค่ดู แต่ถ้าเกิดว่าแก้ไขได้ หรืออนุมัติได้ หรือลบได้ สามารถกำหนดสิทธิ์ตามตัวอย่างของทีมงานได้เลย เมื่อกำหนดสิทธิ์เรียบร้อยให้กดบันทึก เมื่อผู้ใช้งานทำการกำหนดสิทธิ์ของบทบาทนั้นเรียบร้อยแล้ว และต้องการเชิญ User ท่านอื่นเข้ามา ให้กดไปที่บทบาท เพิ่มใหม่ และสร้างผู้ใช้งาน ทำการกรอกอีเมลและกำหนดชื่อของผู้ใช้งาน จากนั้นเลือกบทบาทที่ได้สร้างไปเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นทำการกรอกรหัสผ่าน ในส่วนของรหัสผ่าน ส่วนนี้ผู้ใช้งานที่เป็นคนเชิญทำการกรอกรหัสที่ใช้เข้าสู่ระบบ SMEMove ได้เลยนะครับ จากนั้นให้ User ที่ถูกเชิญทำการตรวจสอบที่อีเมลของตนเอง และกดตอบรับคำเชิญเพื่อเข้าใช้งานในระบบได้เลย อีกกรณีคือผู้ใช้งานต้องการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้กับบทบาทที่มีอยู่แล้ว โดยให้ผู้ใช้งานเลือกบทบาทที่ต้องการ กดคำว่าแก้ไขสิทธิ์การเข้าถึง และทำการกำหนดสิทธิ์ของบทบาทนั้นๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเชิญ User ท่านอื่นเข้ามาใช้งานในระบบ SMEMove และการตั้งค่าสิทธิ์การเข้าถึงของพนักงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMove สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ